จัดมาให้อีกคันค่ะกับเก๋งยอดฮิตติดลมบน Honda City 1.5V ปี 2019 คันนี้ 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาท ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2 บาทกว่า เช็คเครดิตประวัติดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องเอนำเก๋งยอดฮิตติดลมบนมาฝากสำหรับ Honda City 1.5V คันนี้นะคะ ถามกันมาเยอะมาก Honda เข้ามาบ้างไหมจัดมาให้แล้วค่ะลูกค้ากับราคา 389,000 บาท คันนี้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีออกรถเริ่มต้น 1,500 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2 บาทกว่านะคะ เช็คเครดิตปุ๊บประวัติดีเอา rate นี้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องอัดดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ Honda City อยู่กับคนไทยมายาวนานแล้วก็นะคะ เป็นรุ่นหนึ่งที่ฮิตมากๆ ค่างวดก็ไม่สูงนะคะ มาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกระจังหน้านะคะ นี่เลยตัดกับตัวรถนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามลงตัวนะคะ ออกมาในส่วนของ Honda City นะคะ กี่รุ่นกี่รุ่นก็คือรูปทรงโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยสำหรับคันนี้นะคะ ได้ยางปีไหนเรามาดูคันกันลูกค้ายางปี 2025 เลยนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่ได้ไปก็คือคุ้มมากๆ คันนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ฟิล์มไม่มีชำรุดค่ะ ร่องรอยการใช้งานนะคะ รอบรถก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แทบหาไม่เจอนะคะ พูดง่ายๆว่าสภาพรถคือสวยกิ๊บนะคะ ไล่มารอบคันนะคะ ลูกค้าในส่วนของโคมไฟท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย อันนี้น้องเอเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าติดทุกดวงนะคะกรอบไฟไม่แตก คันนี้ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังมา 2 จุดนะคะ โดยรวมรอบรถคือให้คำว่าสวยได้ 80% เลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะ แทบหาตำหนิไม่เจอนะคะ แม้แต่ฟิล์มยังไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้าข้อดีของฟิล์มเดิมโรงงานคือ อยู่กับเราได้นานนะคะ กันรังสี UV ได้ดีนะคะ แล้วก็ของน้องเอออกง่ายออกได้ทุกอาชีพด้วย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สามารถขอรูปรถเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้ ใครดูรถไม่เป็นก็พาทีมช่างมาดูรถได้ รถอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้า สำหรับนะคะยอดจัดของ Honda City ก็กู้ได้เยอะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปี หรือใครผ่อนไม่ถึงปี เพิ่งทำเครดิตได้ 2 เดือน 3 เดือน แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทของเราจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เงื่อนไขดีๆเรามีให้ลูกค้าเยอะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดค้าขายไม่ได้เดินบัญชี ทักหาเซลเอได้เลยค่ะที่เบอร์ 0611737878 มาค่ะ เดี๋ยวเรามาวนรอบรถกันต่อเลยค่ะ ลูกค้าให้ดูความสวยงามนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอาเข้ามาขายนะคะ ลูกค้าตรวจเจอนะคะ รับซื้อคืน 100% เต็ม เดี๋ยวตามมาดูในส่วนของขอบรถนะคะว่า มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ตามมาดูกันได้เลยค่ะ ลูกค้า ขอบประตูนะคะสำคัญเหมือนกันเลยนะคะ จุดเด็ดจุดคลิกของตัวรถนะคะ ทีมช่างส่วนใหญ่มาถึงก็ดึงขอบดูก่อน หลังคานะคะประกบด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะเม็ดอาร์คต้องเรียงตัวกลมสวยแบบนี้ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตค่ะลูกค้า หัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับนะคะเคลือบเดิมโรงงานนะคะเกลียวน็อตไม่แตกค่ะลูกค้านะคะ รถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับขอบนะคะด้านบน ขอบด้านบนนะคะ ก็เรียงตัวกลมสวยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะเดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายกันต่อนะคะว่าจะสวยเดิมขนาดไหนตามเซลเอมาได้เลยค่ะลูกค้านะคะ ของเรานะคะรับประกันหลังการขายออกรถไปแล้วถ้าตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมน้องเอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะรถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังการขายทุกคันค่ะ อ่ะมาเลยค่ะ นี่นะคะเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะฝั่งด้านซ้าย มีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะลูกค้า ไม่ว่ากันนะคะ walk in มาได้เลยที่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนี่เลยเรียกได้ว่ารอบคันเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ในส่วนของนะคะเบาะผ้านะคะลูกค้าสภาพ เบาะหนาๆไม่มีรอยยุบไม่มีรอยเย็บนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะในส่วนของพื้นนะคะพื้นก็ปูมาให้อย่างดีนะคะ2ชั้นเลยค่ะลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นพรมเป็นยางนะคะเรียกได้ว่าไม่ให้มีฝุ่นเลยนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะเบาะด้านหน้าก็ไม่มีรอยขาดนะคะสภาพเบาะสวยๆเกียร์ออโต้สตาร์ทอัตโนมัตินะคะลูกค้า รุ่นนี้นะคะสตาร์ทอัตโนมัติพวงมาลัย3ก้านนะคะออปชั่นการใช้งานก็มีให้เยอะนะคะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าก็จะมีนะคะคู่มือมาให้เรียบร้อยค่ะลูกค้า ถุงลมนิรภัยก็จะมีตรงพวงมาลัย1ลูกแล้วก็ฝั่งด้านซ้าย1ลูกนะคะลูกค้าเรียกได้ว่าความปลอดภัยมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องรถคันนี้ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนเดิมหรือเปล่านะคะมาเลยค่ะเดี๋ยวเซลเอจะ ให้ดูนะคะจุดสำคัญของตัวรถนะคะเปิดมาแล้วนะคะฝากระโปรงก็ใช้งานได้ดีนะคะลูกค้านี่ ในส่วนของ เห็นนะคะ อ่ะ มาที่นะคะแผงด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะลูกค้าหัวน็อตนะคะ แผงด้านหน้านะคะลูกค้าสำคัญสุดถ้ารถที่โดนมานะคะ ต้องมีการขยับหัวน็อตแล้วก็เปลี่ยนมีรอยขยับแต่อันนี้ก็คือไม่มีนะคะลูกค้าในส่วนของคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้านะคะลูกค้า คานเดิมโรงงานหัวน็อตนะคะแต่ละจุดของคานด้านหน้านะคะ ก็คือไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อตเดิมในส่วนของหัวน็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ แก้มด้านซ้าย ก็จะตรงฝากระโปรงนะคะแล้วก็หัวน็อตที่ฝังอยู่ด้านในเกลียวเดิมโรงงานเคลือบเดิมอยู่ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะสังเกตได้นะคะทุกตัว ฝั่งด้านขวาคนขับค่ะลูกค้านะคะหัวน็อตก็เคลือบเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะคะแล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีโลโก้นะคะของมก.นะคะ อยู่เพราะฉะนั้นฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะวิธีการดูฝากระโปรงเบื้องต้นอีกหนึ่งวิธีเราสามารถเอาเล็บนะคะประกบ เวลาโรงงานเขานะคะประกอบชิ้นส่วนจะมีซิลิโคนนะคะยิงรอบซิลิโคนตัวนี้ต้องเล็บกดลงนะคะถ้าเป็นของปลอมนะคะไม่สามารถกดลงนะคะมันจะแข็งเพราะฉะนั้นคันนี้ฝากระโปรงเดิมทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะลูกค้าให้ดูหัวน็อตห้องเครื่องแต่ละตัวนะคะ ตัวสำคัญจุดใหญ่ๆทุกตัวนะคะก็คือไม่มีรอยขยับเกลียวไม่แตกนะคะเคลือบเดิมโรงงานนะคะลูกค้า ห้องเครื่องสวยกิ๊กสนิมแทบหาไม่เจอนะคะแบตเตอรี่น้องเอเช็คให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญรถคันนี้รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์หลังการขายนะคะออกรถกับเราไปไม่ต้องเป็นกังวลว่าออกรถไปแล้วจะมีปัญหาเสียไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยถ้าเจอปัญหาเครื่องยนต์กับเกียร์ เราให้ลูกค้าเข้าอู่ได้เลยนะคะโอนตังให้ทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนลูกค้าออนไลน์นะคะสามารถขอรูปเพิ่มเติมจากเซลล์ A ได้นะคะเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตเช็คมาแล้วประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ออกรถเริ่มต้น 1,500 บาทส่วนใครที่ไม่มีประวัติการผ่อนเลยก็ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีหรือชาวสวนนะคะก็กู้ได้เยอะนะคะของเราใช้เงินออกรถน้อยนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆตลอดสัญญานะคะแต่ถ้าใครจะดาวน์ค่างวดก็ลดลงนะคะในส่วนของเอกสารค่ะลูกค้า อาชีพเกษตรกรนะคะใช้อะไรบ้าง สำเนาสมุดเกษตรเล่มเขียว แล้วก็โฉนดสปก.ทบ.5 ใช้ได้หมดเลยนะคะลูกค้าเอกสารอะไรก็แล้วแต่ใช้แค่สำเนาเราจะดูว่ามีสวนอะไรกี่ไร่ในนั้นในการประเมินรายได้นะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่3อย่างสวนติดพ่อติดแม่นะคะ ลูกเอามาใช้ได้ค่ะลูกค้าแล้วก็อาชีพที่2จะเป็นอาชีพนะคะพนักงานบริษัทใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง6เดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้4อย่าง ในส่วนของอาชีพนะคะรับเหมา รับเหมาแทงปาล์มรับเหมาก่อสร้างของน้องเอออกได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า อาชีพรับเหมาก่อสร้างใครมีทะเบียนการค้าสัญญารับเหมาแนบได้เลย หรือใครไม่มีก็ปรึกษาน้องเอได้ว่าใช้อะไรแทนได้บ้าง มันใช้ได้หมดเลยค่ะลูกค้าที่เชื่อมโยงกับอาชีพที่เราทำอยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารตายตัวเสมอไปนะคะ ส่วนอาชีพค้าขายนะคะ ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาบางคนจดทะเบียนการค้า บางคนไม่มี บางคนมีสัญญาเช่า บางคนไม่มีนะคะ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันยืนยันว่าเราทำอาชีพนี้จริง หรือใครไม่มีอะไรเลยก็เอาบิลที่ซื้อของได้เลยค่ะลูกค้า ง่ายๆนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด มีอะไรก็ยกหูหาเซลเอก่อนที่เบอร์ 0611737878 หรือใครอยากจะมาดูรถ รถคันนี้จอดอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ สาขาสนามบินค่ะ อยู่ใกล้สนามบินแค่กิโลเดียว หรือลูกค้าที่อยู่กรุงเทพอยากได้รถคันนี้นะคะน้องเอมีสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะจับจองรถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไปรับที่สาขากรุงเทพก็ได้ รถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ เอาจอดไว้สาขากรุงเทพเราคืนมัดจำให้เต็มจำนวน เพราะฉะนั้นกติกาง่ายๆ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ จองเพียง 1,000 จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ออกรถไปแล้วรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ แล้วก็ยังมีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 2 ปี เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์ เรียกทีมงานช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีขนาดนี้รีบยกหูมาเลยนะคะ 0611737878 ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เซลเอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ